เดี๋ยวขอถ้าตายขอตายบนบกดีกว่า
อะไรนะพี่เคน
ตายบนบก
ชุดชุดเองชุดเองเซ็กซี่อ่ะเองล่อล่อฉลามด้วย
ไม่ว่า
ใช่เหรอ
ปลาตองว่ายตามมาว่ายตามหลังผู้ใหญ่ฉลามไม่กัด
ได้พี่
ใครสอนผม
<laughs> นี่มาว่ายน้ำไววะกูว่ายโคตรช้าเลย
เดี๋ยวผมวาร์ปขึ้นเกาะกัน
ใช่เหรอพี่ เน็ตพี่ช้าเปล่า
ผมมึง มึงว่ายเหมือนปลาโลมาเลยเหี้ยเมื่อกี้
<laughs> ใช่เหรอ
แม่งกระโดดดอมดอมดอมอ่ะ
ผมว่า
ตายแล้ว
ผม ผมว่าเน็ตพี่ช้าแล้วพี่
ไม่เฟกตายเอ้ยเราเก็บของไม่ได้นี่หว่าหรือว่าเก็บได้วะ
เก็บได้
เก็บไม่ได้ใช่ไหม
เก็บได้
เอ้ยไอ้ตองกลับไปเอาของดีกว่า
ได้พี่เดี๋ยวผมเอากลับไปไปเอาของให้
นี่พี่จะรุดของผมเหรอ
เออ <laughs> โอ้โหเฮียกูว่ายมาไกลครึ่งทางแล้วด้วย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันบก
กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วยพี่
กำลังไปพี่ตะคริวกินขาแป๊บนึง
โอ้แม่งมาสาม
กำลังไปช่วยพี่ทอย น้องมาช่วยแล้ว
แม่งมาสามอ่ะ เออยืนดูเฉย
ไอ้ตองรอด้วยดิโอ้โห เธอไป
ไม่มา
โอ้พี่ช้าเกิน
มาบน เกิดใหม่ก็ดีนะพี่
ไอ้ไม่
ไอ้ตอง
อะไรพี่
มึงขึ้นฝั่งแล้วมึงรอมึงรอพี่อยู่ตรงนั้นแหละ
ได้ได้
<laughs> มึงอย่าเพิ่งไป
โอ้แล้วพวกเศษปืนหายหมดเลยเนี่ย
ไอ้เฟกมาถึงนี่ไม่เจอศพเองว่ะ
ทำไฟ
ใช่อะพี่
ใช่ไม่เจอศพ
จะมีเฉพาะผมเปล่า
เฮ้ย ไม่ต้องไอ้นี่หมดนะ
เนี่ย เออใช่พี่มันจะมีเฉพาะผม
พี่ทอยเอาไหมพี่พี่ทอยพี่เอาเอาอันนี้ปะเนี่ยเนี่ย
ที่แบบ
อะไรวะ
อาวุธพี่
เอาเอา
เอาไปเลยเอา
มีแต่ผมที่เก็บได้พี่เคน
เนี่ยพี่พี่พี่ทอยพี่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนไปกินข้าวนะ
ไอ้
เนี่ยเนี่ย
ไหนน้อง
ตองตรงนี้มีตรงนี้มีเนื้อเต่าเว้ย
พี่กดกดเอีย
ใช่ใช่
มี
เฮ้ยครับ
มีใครสนใจไปเกาะด้วยกันไหมจ๊ะ
ไหนวะพี่เคนอยู่ไหนวะ
อยู่บนเกาะ เอ็งขึ้นฝั่งแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเรือไปไหม
เดี๋ยวฆ่าเต่าไปเผื่อตรงนี้มีเต่าห้าตัว
อะไร มีอาหารปะ
มีพี่เดี๋ยวผมอันนี้
มีเต่าอ่ะพี่
ชิบหายแล้วมีตังค์วะ
ไม่มีเลย
มีแต่ตังค์เลยบ้างเอานกแล้ว
ไอ้กระดองเต่ามันลอยน้ำได้นี่หว่า
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ เอาได้
มันเหมือนมันมันใช้นั่งหรือเปล่า
ดูขออนุญาตเก็บกระดูก
นี่นี่พี่
กระดองเต่าทำอะไรได้วะลืมแล้ว
เอาที่ทำรองน้ำฝน
ใส่เนื้อไปละ พี่พี่เดี๋ยวผมเอาเองพี่อันนี้ผมให้เนื้อไปละพี่
เฮ้ยมาอีกแล้ว อ๋อโอเคน้องใช่ไหม
เดี๋ยวตัดไม้กัน
พี่เคนอยู่ไหนวะ
กำลังไปเนี่ยใกล้ถึงแล้ว
โอ้โหโคตรไกล โคตรไกล
ไอ้เหี้ยตัวมึงว่ายน้ำเป็นปลาโลมาเลยสัตว์ตกใจเลยเหี้ยแม่งลอยตุ่มตุ่มตุ่มอยู่หน้ากู
ใช่อะ
เออไอ้เหี้ย
สองสามสี่ห้า
บอลบาบูน
บอลบอลพูดเดียว
ไม่กูดู story ไง
อ่า